สวัสดีครับ วันนี้ผมขอนำเสนอเครื่องผลิตเม็ดบีดไฮโดรเจลนะครับ เม็ดบีดไฮโดรเจลเนี่ยเป็นเม็ดบีดที่สร้างขึ้นมาโดยใช้เทคนิคที่เรียกว่า spherification นะครับ ซึ่งเป็นเทคนิคหนึ่งในศาสตร์ที่เรียกว่า molecular gastronomy หรือก็คือวิทยาศาสตร์กับการปรุงอาหารนะครับ เป็นการนำเอาวิทยาศาสตร์เนี่ยมารวมกับการปรุงอาหารนะครับทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ที่มีรสชาติที่ดีขึ้นนะครับ สวยงามแล้วก็มีความแปลกใหม่นะครับ เม็ดบีดไฮโดรเจลจะพูด ง่ายๆก็คือว่าเป็นการสร้างชั้นฟิล์มหรือชั้นเจลขึ้นมาครับเพื่อห่อหุ้มสารสำคัญที่เราต้องการห่อหุ้มเอาไว้นะครับ ลักษณะจะเป็นเม็ดทรงกลมนะครับ ก่อนอื่นต้องเท้าความก่อนว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยไม่ได้เกิดมาจากงานวิจัยนะครับ แต่เครื่องนี้เป็นเกิดมาจากการที่เรา แก้ปัญหานะครับในระหว่างการทำงานของเรานะครับ เมื่องานเกษตรกำแพงแสนเมื่อปีก่อนนะครับ อาจารย์พัชราภรณ์และทีมงานนะครับ ได้คิดค้นผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมา ที่เรียกว่าไอศครีมสับปะรดภูแลพริกเกลือ และไอศครีมมะม่วงน้ำปลาหวานนะครับ ซึ่งตัวไอศครีมเนี่ยจะมีลักษณะที่จะมีเม็ดบีดนะครับห่อหุ้มตัวพริกเกลือ แล้วก็ตัวมะม่วงน้ำปลาหวานเอาไว้นะครับ ไว้ตักกินคู่กับไอศครีมนะครับ มีจำหน่ายที่งานเกษตรกำแพงแสนนะครับ เกษตรพิรมแล้วก็KU Premium กำแพงแสนนะครับ ซึ่งเมื่อเราผลิตในจำนวนที่เยอะเนี่ยปัญหามันก็เกิดครับ เนื่องจากว่าเราทำไม่ทันนะครับ ซึ่งวิธีการดั้งเดิมที่เราใช้กันเนี่ยก็คือเราใช้หลอดหยดนะครับ แล้วก็หรือใช้เข็มฉีดยานะครับในการหยดไอตัวเม็ดบีดเนี่ยทีละเม็ดทีละเม็ดทีละเม็ดนะครับ ซึ่งใน 1 นาทีเนี่ยเราหยดได้ 60 เม็ดซึ่งฟังดูเหมือนเยอะนะครับ แต่จริงๆแล้วมันไม่เพียงพอต่อการใช้งาน ถ้าเทียบกันก็คือว่า 60 เม็ดเนี่ยก็กินคู่กับไอศกรีมได้แค่ 1 กระปุกเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจึงคิดค้นนะครับเครื่องทุ่นแรงครับหรือเครื่องมือที่ช่วยในการผลิตนะครับ ซึ่งก็คือเครื่องตัวนี้นะครับ ก็เป็นเครื่องผลิตเม็ดบีดไฮโดรเจลนะครับ สำหรับเครื่องตัวนี้นะครับ เราออกแบบมาโดยยึดหลักของ Hygienic Design นะครับ หรือการออกแบบที่ถูกสุขลักษณะนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับออกแบบมาโดยใช้วัสดุที่เป็นสเตนเลสเกรด304 นะครับ ผิวเรียบนะครับ ตัวโครงสร้างนะครับ ดีไซน์ออกมาเป็นแบบชั้นชิ้นเดียวนะครับ ไร้รอยต่อนะครับ สามารถล้างทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ และที่สำคัญเนี่ยมีฟังก์ชันการใช้งานที่ ใช้งานได้ง่ายนะครับ สามารถผลิตได้ถึง 600 เม็ดต่อ 1 นาทีนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยตัวเครื่องเองเนี่ยยังสามารถที่จะ ปรับความเร็วในการกวนเม็ดบีดนะครับ เพื่อที่จะทำให้เม็ดเนี่ยไม่ติดกันนะครับ แล้วก็มีความกลมสม่ำเสมอกันมากขึ้นนะครับ มีการปรับความเร็วนะครับ ให้เหมาะสมกับตัว สารที่เราจะนำมา สร้างเป็นเม็ดบีดนะครับ สามารถที่จะปรับตัวขนาดหัวหยดนะครับ เพื่อให้เม็ดบีดเนี่ยมีขนาดที่แตกต่างกันออกไปได้นะครับ ตัวเครื่องนะครับยังมีขนาดที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ขนาดกว้าง 20 เซนติเมตรนะครับ ลึก 22 เซนติเมตรและก็สูงเพียง 52 เซนติเมตรเท่านั้นเองนะครับด้วยน้ำหนักตัวเครื่องเพียง 3.8 กิโลกรัมนะครับสามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวกนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ย ยังสามารถทำงานโดยใช้แบตเตอรี่ได้ 6-7 ชั่วโมงนะครับ ต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ใน ต่างประเทศนะครับก็ยังมีเครื่องในลักษณะนี้ผลิตแล้วก็จำหน่ายอยู่นะครับยกตัวอย่างเช่นของประเทศจีนเองนะครับก็จะมีผลิตอยู่ที่100 เมตรต่อนาทีนะครับกำลังการผลิตนะครับในราคาที่จัดจำหน่ายอยู่ที่ 30,000 กว่าบาทนะครับ 39,000 บาท หรือจะเป็นทางฝั่งยุโรปเองนะครับก็จะมีเครื่องลักษณะนี้ผลิตอยู่ที่กำลังการผลิตอยู่ที่ 200 เมตรต่อ 1 นาทีนะครับราคาก็ 100,000 บาทขึ้นไปเลยนะครับหรือจะเป็นเครื่องแบบอุตสาหกรรมนะครับเป็นแบบ อัตโนมัติเต็มรูปแบบนะครับผลิตได้ 800 เมตรต่อ 1 นาทีนะครับราคาเครื่องก็ 1,500,000 บาทขึ้นไปนะครับแต่เมื่อเทียบกับเครื่องตัวนี้แล้วนะครับที่ผลิตโดยองค์ความรู้และก็ฝีมือของคนไทยเราเองนะครับ จะเห็นได้ว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยเป็นแบบกึ่งอัตโนมัตินะครับผลิตได้ถึง 600 เมตรต่อนาทีนะครับในราคาที่ จับต้องได้นะครับอยู่ที่ 18,900 บาทเท่านั้นเองนะครับซึ่งในราคาจัดจำหน่ายที่ ไม่ได้สูงมากนักเนี่ยจึงเหมาะกับผู้เริ่มต้นนะครับแล้วก็ในระดับ SME นะครับที่จะนำไปใช้ในการ ช่วยในการผลิตนะครับแล้วก็ใช้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของบริษัทของตัวเองนะครับ เครื่องตัวนี้เนี่ยจะช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตนะครับ ลดต้นทุนในการผลิตนะครับ และลดการนำเข้าเครื่องจักรจากต่างประเทศได้ด้วยนะครับซึ่งนอกเหนือจากผลิตภัณฑ์ที่เป็นอาหารและก็เครื่องดื่มแล้วเนี่ย ก็ยังมีสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการที่จะผลิตเป็นอาหารเลี้ยงแมลงนะครับหรือผลิตเป็นพวก อาหารเสริมนะครับแล้วก็ปุ๋ยนะครับหรือผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับการทำความสะอาดได้อีกด้วยนะครับ ครับผมแล้วก็นี่เป็นเครื่องผลิตเม็ดบีดไฮโดรเจลครับ เลยตอนแรกเราก็ต้องเตรียมตัวสารละลายนะครับหรือของเหลวที่เราต้องการที่จะนำมาสร้างเป็นเม็ดบีดนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาสารละลายที่เราต้องการเนี่ย เติมลงไปใน อ่างใส่ของเหลวด้านบนนะครับ เมื่อเราใส่ของเหลวเข้าไปแล้วเราก็ทำการปิดฝานะครับ หลังจากที่เราปิดฝาเสร็จแล้วเราก็ทำการเปิดเครื่องนะครับ หลังจากนั้นเราก็ปรับความเร็วในการหมุนนะครับ เมื่อได้ความเร็วที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็ทำการ เปิด ตัวหยดนะครับแล้วก็ปล่อยให้เครื่องทำการหยดเม็ดบีดต่อไปนะครับ เมื่อเราได้เม็ดบีด ที่เราต้องการแล้วนะครับให้เราทำการ ปิดสวิตช์นะครับปิดสวิตช์หยดนะครับ แล้วก็ปิดสวิตช์ ตัวกวนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ นำมา กรองเอาเม็ดบีด ที่เราต้องการไปใช้งานได้นะครับ เราก็จะเม็ดบีดสำหรับเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ